แล้วเวลาทาเนี่ยค่ะจะเห็นว่าเขาแบบเนื้อเนียนมากเนาะบางเบาแล้วก็เกลี่ยได้ง่ายอย่างที่เขาบอกว่ามีเทคโนโลยี Blurring Gel เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แนนสะใภ้อิตาลีนะคะ วันนี้นะคะพี่แนนจะมารีวิวลิปใหม่ล่าสุดของ Maybelline นะคะ ชื่อว่ารุ่น Ultimatte ค่ะ ซึ่งลิปตัวนี้นะคะเป็นลิป matte ค่ะเนื้อเนียนมากนะคะ แล้วก็เนียนไปกับริมฝีปากเลยนะคะเขามีเทคโนโลยีนะคะใส่ Blurring Gel ลงไปนะคะ Blurring Gel เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเบลอปากนะคะ เบลอริมฝีปากได้แบบดูเป็นธรรมชาติอะค่ะเพราะว่าสมัยนี้เนาะเขาจะนิยมแบบการทาปากแบบไม่เห็นขอบปากชัดนะคะ ด้วยการที่เขามี Blurring Gel มาเลยทำให้เราสามารถเกลี่ยได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่แห้งไม่แตกด้วยค่ะ ตัวเนื้อของเขานะคะมีความบางเบามากค่ะ แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยค่ะพี่แนนชอบมากๆเลยตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเนียนกว่าใช้ฟิลเตอร์อีกนะคะ เหมือนกับว่าเวลาที่เราไม่ได้แต่งหน้าใช่ไหมเราจะไปลง ไอ จี อะไรสักอย่างเราก็จะไปใช้ฟิลเตอร์ใช่ไหมพอใช้ฟิลเตอร์ปากก็จะดูแบบเนียนๆใช่ไหมคะแต่ตัวนี้เขาบอกเลยว่าเนียนกว่าใช้ฟิลเตอร์แน่นอนนะคะ แต่เนื้อมันเนียนจริงๆนะคะ ทุกคนไปลองนะคะ แล้วก็ราคาน่ารักมากนะคะ แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง เดี๋ยววันนี้นะคะพี่แนนทาให้ดูสองสีนะคะ ก็คือสีแรกนะคะ ชื่อว่าสี More Blush ค่ะ ก็คือสี่เก้าเก้านะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นสีออกค่อนข้างส้มๆนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ยังแบบสีไม่ได้แรงมากเนาะพี่แนนชอบรู้สึกว่ามันทาแล้วมันเหมาะกับหน้าพี่แนนดีนะ มันไม่ดูฉูดฉาดเกินไปนะคะ แล้วเวลาทาเนี่ยค่ะจะเห็นว่าเขาแบบเนื้อเนียนมากเนาะบางเบาแล้วก็เกลี่ยได้ง่าย อย่างที่เขาบอกว่ามีเทคโนโลยี Blurring Gel เนี่ยค่ะ ขอบปากไม่ชัดเนาะสามารถใช้นิ้วมือแบบว่าเบลอได้เลยค่ะ เขามีทั้งหมด สิบ เฉดสีนะคะ แต่วันนี้พี่แนนเลือกมา สอง สีเนาะก็คืออันนี้เป็นสี สี่เก้าเก้า ค่ะ ส่วนอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสี หกเก้าเก้า ค่ะ ชื่อว่า More Buff นะคะ ก็คือตัวนี้ออกจะเป็นสีแบบนูดๆนิดนึงนะคะ ออกจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ไปดูผังสีของเขาได้นะคะ เขามีทั้งหมด สิบ เฉดสีนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะผสมกันได้ด้วยนะคะ อย่างตัวที่ติดดาวไว้เนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะผสมกันได้สวยเลยค่ะ จากสีเข้มมากๆค่ะ แล้วก็เอาสีอ่อนคล้ายๆแบบสีนูดเงี้ยค่ะ ไปเบาให้มันแบบดูไม่แรงเกินไปอย่างเงี้ยก็ทาออกมาได้สวยเลยค่ะ จะเห็นได้จากพรีเซนเตอร์นะคะ ITZY ของเรานะคะ เขาก็จะทาแบบสีค่อนข้างแบบสดใสนะคะ ก็คือเหมาะกับวัยรุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ผู้หญิง สี่สิบ นะคะ ก็ใช้ได้นะคะ พี่แนนก็ชอบใช้สีที่มันดูไม่ฉูดฉาดมากค่ะ ตัวแท่งของเขานะคะ ก็จะมีความเรียวยาวแบบนี้นะคะ เวลาเปิดออกมาแล้วนะคะ เขาก็จะยาวประมาณนี้นะคะ ก็หมุนใช้ง่ายนะคะ แล้วก็สีอย่างที่บอกค่ะ คือสีสวยค่ะ แล้วก็มีความเนียนเกลี่ยง่ายนะคะ ตัวเทคโนโลยี Blurring Gel เนี่ยค่ะ คือมันช่วยได้เยอะมาก ไม่ทำให้ปากเราแห้งเลยนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ ก็คือสามารถไปดูสีได้นะคะ เขามีทั้งหมด สิบ เฉดสีเนาะ แล้วก็มีขายใน Shopee นะคะ พี่แนนแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ ราคา หนึ่งร้อย เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ รับรองว่าพอไปเลือกสีแล้วว่ามันจะไม่หยุดแค่สีเดียวเหมือนพี่แนนเนี่ยคือเอามา สองสาม แท่งเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันสีแบบสวยๆทั้งนั้นเลยอะแล้วพอแบบใช้แท่งแรกแล้วเวลาเกลี่ยแล้วมันเนียนมันแบบไม่ทำให้ปากแห้งไม่ตกร่องด้วยอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าชอบนะคะ ลองไปหาซื้อกันดูค่ะ แล้วถ้าใครลองใช้แล้วนะคะ ชอบสีไหนนะคะ ก็มาแนะนำพี่แนนได้นะคะ เพราะว่าพี่แนนทาแต่สีอ่อนๆเนาะเผื่อว่ามีสีเข้มสีไหนที่สวยนะ ก็จะได้มาลองใช้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย